ขอเสียงปรบมือให้กับหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิครับพ่อแม่พี่น้องมายืนยันหนักแน่นชัดเจนว่าที่นี่อุดรธานีพรรคประชาชนส่งผู้สมัครตัวจริงเสียงจริงคณิศร ขุริรังเป็นนายกอบจ.แล้วจะเปลี่ยนอุดรธานีให้ดีกว่านี้ไชยวานครับพ่อแม่พี่น้อง ไชยวานเอ้ย ไชยวานเอ้ย ไชยวานเอ้ยเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ชูมือหนึ่งขึ้นมาทุกคนครับชูมือหนึ่งขึ้นมาทุกคนและประกาศเป็นเสียงเดียวกันว่าเราจะเปลี่ยนอุดรธานีให้ดีกว่าเดิม 24 พฤศจิกายนนี้เข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์เข้าคูหากาเบอร์ ไชยวานครับทางด้านขวาพร้อมไม่พร้อม ทางด้านซ้ายพร้อมไม่พร้อม ตรงกลางพร้อมไม่พร้อม แล้วทางอำเภอไชยวานพร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือต้อนรับคณิศร ขุริรังผู้สมัครนายกอบจ.พรรคประชาชน
ครับ กราบ หลวงปู่ครูแก้วนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอไชยวานของเฮา ที่พวกเฮาเคารพบูชานะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบสวัสดีพี่น้องชาวไชยวานที่รักและเคารพทุกท่านครับขอเสียงคนอยู่ฝากฟังประชาธิปไตยนะครับ โธ่ไทยไชยวานเนี่ยอยู่ฝากฟังเป็นคนรักประชาธิปไตยของแท้ ผมคณิศร ขุริรังผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีพรรคประชาชนหมายเลข1ครับ บ้านอยู่ตลาดบ้านห้วยครับเรียนหนังสือชั้นประถมอยู่โรงเรียนเทศบาล3เทศบาลอุดรธานีในสมัยนั้น เรียนม.1 ฮอดม.6 อยู่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จบม.6 แล้วเดินทางเข้ากรุงเทพครับ ไปเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงเรียนคณะนิติศาสตร์จบนิติศาสตร์นะครับเป็นนักกฎหมายเป็นที่ปรึกษากฎหมาย ปี 2540 กลับมาอุดรครับมาอยู่บ้าน เฮ็ดสำนักงานที่ปรึกษากฎหมายเฮ็ดสำนักงานทนายความและประกอบธุรกิจเจ้าของ ตำแหน่งสุดท้ายทางด้านทนายความเป็นประธานสภาทนายความจังหวัดอุดรธานี2 สมัยตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2565 นอกจากนั้นก็เคยเป็นครูบาอาจารย์ครับเคยเป็นอาจารย์พิเศษอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสอนกฎหมายธุรกิจ เคยเป็นอาจารย์พิเศษอยู่วิทยาลัยสันตพลสอนหลักวิชาชีพนักกฎหมาย ส่วนด้านการเมืองครับ เดินทางเข้าทำงานเหตุงานการเมืองท้องถิ่น เป็นสทเทศบาลนครอุดรธานี ต่อจากนั้นก็เป็นสอบจเขตอำเภอเมืองเขต2และ ได้รับตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีสมัยนายหานชัยเป็นนายกครับผมเป็นรองนายกเพิ่นเหตุงานเคียงบาเคียงไหลนะครับพัฒนาจังหวัดอุดรบ่ว่าจะเป็นเรื่องส่งเสริมอาชีพเรื่องพัฒนาศักยภาพ พี่น้องในจังหวัดอุดรธานีทั้งหมด นอกจากนั้นเป็นอย่างผมถึงมาขอโอกาสพี่น้องขอเป็นตัวเลือกหนึ่งให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี ในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเนื่องจากว่าผมมีความพร้อมครับมีความพร้อมด้านคุณวุฒิวัยวุฒิ อายุ56ปีครับเกิด 2511 กำลังห่าวได้ไหม กำลังห่าวอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานและที่สำคัญนะครับครอบครัวกับพ่อ มีเมียอยู่ผู้เดียวครับ มีลูกสาวอยู่2 คนคนใหญ่ก็เป็นแพทย์หญิงอยู่โรงพยาบาลศูนย์อุดรคนน้อยเรียนทันตแพทยศาสตร์ปี 4อยู่มหาวิทยาลัยมหิดลลูกพร้อมแล้ว ส่วนเมียผู้เดียวนี่แม่ รับราชการ พร้อมครับตัวผมบ่ต้องห่วงทั้งหน้าบ่ห่วงทั้งหลังบ่ต้องห่วงไผก็เลยมาอาสาเหตุงานให้พ่อพี่น้องเป็นสทก็เป็นมาแล้วเป็นสอบจก็เป็นมาแล้วเป็นรองนายกก็เป็นมาแล้วส่งผมขึ้นสู่ตำแหน่งนายกอบจได้ไหมครับ ขอบคุณหลายๆครับ นโยบาย หลายๆนโยบายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนส่งสาธารณะเรื่องอบจโปร่งใสประชาชนมีส่วนร่วมเรื่องการศึกษาเรื่องรพสตเรื่องน้ำประปาหลากหลายครับนโยบาย8เสาหลักพี่น้องพวกได้รับแล้ว ให้ไปอ่านเบิ่งนะครับแต่นโยบายเร่งด่วนที่ผมจะเห็นทันทีมีอยู่หานโยบายเฮ็ดทันทีนโยบายแรกครับเฮ็ดอบจอุดรธานีให้เป็นอบจที่โปร่งใส ไทยอุดรมีส่วนร่วมคอร์รัปชันเป็น 0% เป็นไงครับ อบจโปร่งใสงบประมาณปีหนึ่งเพิ่นมี 1,200 1,100 ล้านบาทผมสิเอาเปิดเผยพี่น้องเบิ่งเลยครับเปิดเผยทั้งไหนครับทางออนไลน์ทางดิจิตอลทางโทรศัพท์นี่นะครับทางคอมพิวเตอร์นี่แหละกดเข้าไปอบจอุดรปุ๊บเห็นเลยว่างบประมาณปีนี้ไปเฮ็ดอย่างแน่30 ล้าน20 ล้าน10 ล้าน5 ล้าน5 แสน6 แสนและที่สำคัญพี่น้องสามารถที่จะร้องเรียนสามารถที่แสดงความคิดเห็นเช่นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมาสอบให้แน่นายกต้องมาตอบเองครับนี่คือเฮ็ดให้เป็นอบจโปร่งใสงบประมาณใส่อย่างแน่ใช่ว่าได้รับประโยชน์ได้บ่ภาษีของเฮานี่จังสิเป็นต้น ต่อมาครับไทยอุดรมีส่วนร่วม ไทยอุดรมีส่วนร่วมนั่นก็คือเรื่องสภาประชาชนนี่แหละแต่ผมสิมารับฟังครับสภาประชาชนบ่ต้องไปประชุมอยู่อบจ ผมสิมารับฟังอยู่เวที อยู่วัดจังสิล่ะอยู่ศาลากลางบ้าน มาฟังว่าพี่น้องไชยวานอยากเฮ็ดนโยบายหยังอยากเฮ็ดโครงการหยังเสนอให้ชี้ให้นายกอบจเฮ็ดเลยอยากเฮ็ดอันนี้ละ งบประมาณ200,000 2 ล้าน 5 ล้านก็ว่ามาถ้าเฮ็ดได้เฮ็ดทันทีกันครับพี่น้องครับเอาบ่ครับ มีส่วนร่วมร่วมคิดร่วมทำเพื่อนำความเจริญสู่บ้านเฮาสู่อำเภอเฮาสู่ตำบลเฮานี่คือ ไทยอุดรมีส่วนร่วม คอร์รัปชันเป็น 0% คอร์รัปชันเป็น 0% หมายความว่าโครงการใดนะครับนโยบายใดที่มัน จะซ่อให้เกิดการฉ้อราษฎร์บังหลวงการกินสินบาทคาดสินบนผมบ่เฮ็ดแน่นอนครับผมสิเฮ็ดโครงการที่พี่น้องตรวจสอบได้ชัดเจนแน่นอนและที่สำคัญมารายงานพี่น้องฟังนำ นอกจากนั้น หากได้ยินข่าวว่ามองนั่นสิโกงมองนี่สิโกงมองนั่นสิคอร์รัปชันผมสิดำเนินการจัดการทันทีเอาบ่ครับพี่น้องจังสิครับ นโยบายต่อมาครับรพสตก้าวหน้าอยู่ไหนก็ใกล้หมอ เว้ามาฮอดตอนนี้บ่อยากเว้าโดนอีแม่ทั้งคนบ่ได้กินข้าวเที่ยงเรือเดี๋ยวเบาหวานสิขึ้นเนาะ เดี๋ยวสิขอเว้าไว้รพสตก้าวหน้าอยู่ไหนก็ใกล้หมอเรื่องบริการด้านสุขภาพ ของพี่น้องนะครับอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนการรับบริการด้านสุขภาพส่วนหลาย ศูนย์บริการสุขภาพที่ไกลที่สุดคือรพสตได้ไหม คือรพสต หากผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจผมสิรับโอนรพสตครับมาสังกัดอบจเพื่ออย่างครับเพื่อสนับสนุนงบประมาณเข้าไปครับ เนื่องจากรพสตเพิ่นมีข้อจำกัดด้านงบประมาณ เพิ่นเก่งเด้ครับ พยาบาลเจ้าที่สาธารณสุขเก่งได้มีศักยภาพแต่ขาดงบประมาณเพิ่นเลยกับ อาคารสถานที่ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือก็เลยบ่เพียงพอหากผมได้รับเลือกตั้งนะครับเป็นนายกอบจผมจะรับโอนมาสนับสนุนงบประมาณเข้าไปเพื่อปรับปรุงอาคารสถานที่ให้เทียบเท่ากับคลินิกในเมือง ที่สำคัญครับต้องมีแผนกตรวจโรคทั่วไปแผนกทันตกรรมแผนกกายภาพแผนกแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยและที่สำคัญ แผนกเบาหวานแผนกความดันต้องมีให้พี่น้องครับ สำคัญกว่านั้นต้องมีหมอแพทย์นะครับนายแพทย์หรือแพทย์หญิงนี่มาประจำอยู่พ่อสตที่รับโอนมาอย่างหน่อยสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องมาเทื่อหนึ่งเช่นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไชยวานสิมามื้อใดวันพุธเขาก็เตรียมไว้เป็นบ่ครับแม่วันพุธก็ไปหาหมอหากเขารับโอนมาแล้วนะครับเฮ็ดอาคารสถานที่มีแผนกต่างๆแล้ว สิ่งที่พี่น้องจะได้รับนั่นก็คือ ดูแลตั้งแต่ครรภ์มารดาจนสู่เชิงตะกอนลูกหลานเฮาที่ตั้งท้องขึ้นมาไปฝากท้องกับรพสตที่รับโอนมาครับได้นมได้อาหารเสริมได้คู่มือการเลี้ยงดูที่ท้องมาเบิ่ง คลอดออกมามีกองรับขวัญกองแรกเกิดนะครับบล็อก สำหรับเบบีสำหรับลูกหลานเฮามีผ้าอ้อมมีแพมเพิร์สมีนมมีอาหารเสริมมีครูเพื่อการเลี้ยงลูกผ่านรพสตครับ ผู้สูงวัย เป็นไงครับผู้สูงวัยผมแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือผู้สูงวัยที่ไปไสมาไสได้ ยังติดหมู่ติดสังคมอยู่ หากเพิ่นมีโรงเรียนผู้สูงอายุ ของอบตของเทศบาลเพิ่นเฮ็ดอยู่ แต่ระยะเวลาสั้นเป็นบ่พอแค่สัปดาห์หนึ่ง2 สัปดาห์ ผมนะครับอบจนี่สามารถเติมงบประมาณผ่านเทศบาลผ่านอบตได้ให้ขยายระยะเวลาเป็นเดือนหนึ่ง2 เดือนเพราะอย่างครับพี่น้องไปโรงเรียนผู้สูงวัยนี่ผู้สูงอายุนี่สามารถที่จะเจอหมู่เจอพวกกินเขาตรงเวลาและที่สำคัญ ได้เล่นเกมมีคู่นันทนาการให้เขาเล่นเด้ นอกจากนั้นนะครับยังมีหมอมาตรวจ ร่างกายตรวจเบาหวานตรวจความดันให้ และพ่อหมู่พ่อพวกลูกหลานก็บ่ต้องเป็นห่วง สุขภาพจิตก็สิดีครับเมื่อสุขภาพจิตดีแล้วสุขภาพกายก็สิดีขึ้นหากผมได้รับโอกาส ผู้สูงวัยที่ติดสังคม นะครับผมดูแลอย่างดีอย่างแน่นอน ส่วนผู้สูงวัยที่ติดเตียงครับแม่ผู้สูงวัยที่ติดเตียงเอาอสมมาเป็นแนวร่วมกับโรงพยาบาลรพสตนี่ครับเอามาเป็นแนวร่วมไปตรวจเยี่ยมผู้สูงวัยที่ติดเตียงแผลกดทับดูแลแบบไหน แผลยังบ่กดทับป้องกันยังไงบอกลูกบอกหลานเพิ่นคนเฝ้าไข้อยู่นี่ครับ ว่าต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อและที่สำคัญต้องเอาแพมเพิร์สผู้เฒ่าเอาแพมเพิร์สผู้ใหญ่ไปให้เพิ่นนำนี่คือการดูแลแต่ขั้นมารดาจนสู่เชิงตะกอนนอกจากนี้เด็กเล็กครับอยู่ศูนย์เด็กเล็ก ไปเบิ่งลูกหลานเฮาว่ามีเครื่องเล่นแบบไหนมีหนังสือเรียนแบบไหนไปเบิ่งอยู่ไสครับโรงเรียนอนุบาลอุดรดอนมอดเซนเนอรี่ไปด้วยครับเพิ่นมีแบบไหนกับสนับสนุนแบบนั้นแหละให้ลูกหลานเฮาเพื่อจะมีความเท่าเทียมด้านการศึกษาตั้งแต่เด็กน้อยตั้งแต่เยาว์วัย นี่คือนโยบายรพสตก้าวหน้าอยู่ไหนและใกล้หมอแถมด้วยศูนย์เด็กเล็กนะครับเอาวะครับยังนี่ครับพี่น้องครับ นโยบายต่อมาครับผมถามนะครับอยู่นี่เงื่อนไหนซื้อน้ำกินนะครับยกมือผมเบิ่งนะครับ 100% สมัยผมเป็นเด็กน้อยไม่ได้ซื้อน้ำกินได้ไหม ผมเรียนอยู่ม.1 ม.2 อุดรพิษนี่แม่ใหญ่ผมบอกว่าปลาไปล่างโอ่งแดงไว้ให้แม่แน่ 2-3 โอ่งน่ะโอ่งมังกร5-6 โอ่งน่ะไปล่างไว้ให้แม่แน่ผมได้ถือถังไปนึงไปล่างเนี่ยล่างแล้วแล้วก็ปิดฝาไว้ถ้าต้มน้ำกินเดือนสิงหาเดือนกันยา แม่ใหญ่ผมก็เฮ็ดหั่งลิ้นให้ด้วยครับเฮ็ดหั่งลิ้นปื๊ดใส่โอ่งนี่โอ่งนี่โอ่งนี่จนเมดฤดูฝนนี่เต็มพอดี ไว้ถ้ากินนาแล้งแต่ซุมื้อนี่บ่สามารถเฮ็ดได้หรอกแม่เพราะหยัง ขี้นกแน่ควันพิษแน่สารเคมีแน่ ตกลงมาน้ำบ่สามารถเก็บน้ำไว้กินได้ พรรคประชาชนเขามีนโยบายน้ำประปาใสสะอาด และดื่มได้ เฮ็ดแบบไหนครับเอาน้ำขึ้นมาใส่สารส้มเท่าไหร่ใส่คลอรีนเท่าไหร่สูบขึ้นไปก่อนปล่อยลงมามีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์วัดว่ามีสารเจือปนขนาดใดก่อนสิปล่อยมาให้พี่น้องใส่อุปโภคบริโภคเขาเฮ็ดสำเร็จมาเลยครับน้ำประปาดื่มได้อยู่เทศบาลตำบลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนายกคือนายกเทพพรตอนนี้อยู่พรรคประชาชนนำกันเฮ็ดสำเร็จมาแล้วครับอยู่อบตหน้าบัวอำเภอเพ็ญเท่านี่แหละครับก็เฮ็ดสำเร็จมาแล้วหากผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจอุดรธานีนโยบายของพรรคประชาชนเลยครับว่าอยากพี่น้องซื้อน้ำกินเสียค่าใช้จ่ายในครัวเรือนประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเฮ็ดเรื่องน้ำประปาใสสะอาดได้ ร่วมมือกับอบตร่วมมือกับประปาตำบลประปาหมู่บ้านเฮ็ดแบบนี้ทันทีคือกันครับพี่น้องครับเอาบ่ครับจังสิครับ นโยบายก่อนสุดท้ายครับต้องเฝ้าเร่งแล้วนะครับหัวหน้าตอมเพิ่นกระถาอยู่นะครับเร่งแล้วครับนโยบายก่อนสุดท้าย ถนนปลอดหลุม ไฟสว่างทุกจุดเสี่ยง ถนนปลอดหลุมไฟสว่างทุกจุดเสี่ยงซุมื้อนี่ไปไสมาไสได้รับเสียงบนครับแห่งถนนเส้นนี้ ถนนอบจ เป็นหลุมหลายหลายผมไม่ใช่บ้านเมื่อไหร่ได้รับคำร้องเรียนเมื่อนั้น นะครับหากผมเป็นนายกอบจรับตำแหน่งมือแรกครับภายในสัปดาห์แรกที่เชิญผอ.ช่างเชิญเจ้าหน้าที่การช่างกองการช่างที่ดูแลเรื่องถนนอบจนี่ มารายงานมาเว้าจากันดูว่าถนนอบจมีจักเส้นจักสายใช่ว่านี่มีเส้นไหนแน่ถ่ายรูปมาให้เบิ่งถ่ายวิดีโอให้เบิ่งแล้วผมสิคัดเลือกครับถนนอบจที่เป็นหลุมเป็นบ่อหลายพร้อมที่จะปลูกเขาได้พร้อมที่จะปลูกอ้อยได้ลูกหลานเท่าขับมอเตอร์ไซค์ แสลก เข้าตลอกปอกเปิดหัวร่างข้างแตกไปหลายๆผมสีกลุ่ม ICU ต้องรักษาด่วน ส่วนถนนอื่นๆนะครับที่มีหลุมมีบ่อแน่ไก่เป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในไปแต่ในปีแรกผมสิเฮ็ดรักษาถนน ICU บ่ให้ป่วยเลยครับแต่ถ้าได้เดินทางดีบ่มีหลุมมีบ่อเอาเลยบ่ครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจะเดินทางเชื่อมต่อระหว่างตำบลระหว่างอำเภอ ถนนนี่ต้องมาเห็นครับ ไฟสว่างทุกจุดเสี่ยง บ่เฉพาะเรื่องจราจรได้ไหมจราจรเนี่ยเขาเดินทางไปมืดๆรถมันก็แหกโค้งได้เนาะนั่นคือก็ได้ไฟบ่มีไฟมันบ่หุง ต้องมาติดไฟครับให้มีความปลอดภัยด้านการจราจรและที่สำคัญต้องมีความปลอดภัยด้านชีวิตและทรัพย์สินครับ มองไหนที่มันจะเสี่ยงถูกปล้นถูกจี้ถูกชิงได้นี่คุณชิงทรัพย์ได้นี่ต้องมาติดไฟครับพี่น้อง ให้มันบ่เป็นจุดเสี่ยงอีกต่อไป เรื่องแบบนี้ต้องเฮ็ดให้เต็มอุดรเลยครับเอาบ่ครับได้สิครับ นโยบายที่พี่น้องเดือดร้อนที่สุด นโยบายสุดท้ายที่จะต้องเฮ็ดเร่งด่วนเลยครับ ชุมชนปลอดภัย ชุมชนปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดครับ ไปใส่มาใส่พี่น้องจมหลายหลายมีลูกหลานถอดเสื้อถอดผ้าถือไฟแสกอยู่อย่างมันมาเผาเฮือน มีลูกหลานถือมีดถือผ้าญาติมาฟันญาติมาทำลายร่างกายมันเกิดจากเสพยาบ้าครับ เพราะฉะนั้นหากผมได้รับตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ผมสิสนับสนุนงบประมาณหรือสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจยาเสพติดครับเป็นน้ำยาตรวจสารเสพติดให้ทั่วจังหวัดเลยครับ ให้ตำรวจมาสแกนเบิ่งว่าผู้ใดมีสารเสพติดในร่างกายเนี่ยเอาไปรักษาเอาไปรักษาบ่ได้ เฮ็ดจังไดครับ ก็ต้อง ให้ตำรวจนี่มาดูแลอย่างใกล้ชิดและที่สำคัญที่สุดครับ สถานผู้ป่วยสถานบำบัดผู้มือนี่มันเต็มแม่มันเต็มพอโรงพยาบาลก็บ่รับโรงพยาบาลธัญรักษ์ก็บอกเต็มหากผมได้รับโอกาสเป็นนายกผมสิเชิญโรงพยาบาลธัญรักษ์มาเว้าจาครับเฮ็ดจังได๋ให้สิเปิดศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดให้มันหลายขึ้นโดยอบจ.สามารถสนับสนุนงบประมาณเข้าไปได้ นี่คือเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดครับคือเรื่องตัดตอนผู้ค้าครับ ผู้ค้าเนี่ยมันหลายเอาครับ ตำรวจผู้รักษากฎหมายฝ่ายปกครองต้องเข้าไปสแกนพื้นที่ครับ แล้วไปเช็คเบิ่งว่าผู้ใดเป็นผู้ค้าแน่จับไปขังคุกจับไปดำเนินการตามกฎหมายให้มันหายไปครับผู้ค้าลูกหลานเขาตกเป็นเหยื่อกันย้อนพวกผู้ค้าพวกนี้แหละครับเอาบ่ครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับนโยบายเร่งด่วนก็บอกให้ฟังแล้วหานโยบายส่วนนโยบายหลักนะครับอยู่ในแผ่นพับประวัติผมก็อยู่ในหันนะครับให้พี่น้องไปอ่านเบิ่งอีกเทื่อนึง เว้าในเรื่องเจ้าของจนเมื่อย เรื่องถามข่าวถามข้าวนะครับ ขอถามข่าวถามข้าวสาธุสุขนิดนะครับค่าไฟแพงขึ้นบ่ครับ ค่าน้ำมันแพงขึ้นบ่ครับ ค่าแก๊สแพงขึ้นบ่ครับ ใส่ว่าสิลดเท่าไหร่ เป็นที่น่าเสียดายครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ผ่านมา อดีตพรรคก้าวไกลมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยสมควรที่ซื้อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นครับพี่น้องครับถ้าแม่ขอเสียงปรบมือดังๆให้พิธานิดนะครับ แต่ปรากฏว่าพิธาบ่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เนื่องจากว่ามีหมู่ผู้หนึ่งที่พี่น้องเลือกเข้าไปคู่กันนี่ครับคิดว่าอยู่ฝากฟังประชาธิปไตยเหมือนกันเลือกพรรคผู้หนึ่งเลือกคนผู้หนึ่งคิดว่าสองคนเนี่ยยังไงไม่ต้องจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน แต่ปรากฏว่ามีผู้ผู้หนึ่งผิดสัจจะวาจาของมัน ผิดสัจจะวาจา เลยเหตุให้พิธาบ่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โดดหนีก่อนหมู่น่ะ ผมรู้ว่าพี่น้องหลายคน มีความคับแค้นใจครับ ผมรู้ว่าพี่น้องหลายคนมีความเจ็บช้ำน้ำใจ เท่านั้นยังบ่พอเลยครับเอาความเจ็บช้ำน้ำใจความคับแค้นใจมาให้พี่น้องอีกหลายเท่าทวีคูณ โดยการยุบพรรคก้าวไกลเตะตัดขาพิธาลิ้มเจริญรัตน์เตะตัดขาชัยธวัฒน์สุธานนท์ตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีก10 ปีพี่น้อง เป็นอย่างคือกดทับเขาแท้ เป็นอย่างคือบ่เห็นเสียงเจตจำนงของประชาชนว่าต้องการผู้ใดเป็นผู้บริหารประเทศ นี่คือความอยุติธรรมที่ ได้รับ พี่น้องครับมามือนี้ ผมสิบ่ชักชวนเปลี่ยนความคับแค้นใจความเจ็บช้ำน้ำใจนั้นไปลงถนนครับ ไปลงถนนเมื่อใดลูกหลานถูกจับถูกติดคุกเสียอนาคตเสียการเรียนเสียการงานแต่ผมสิชักชวนเชิญชวนพี่น้องเปลี่ยนความคับแค้นใจความเจ็บช้ำน้ำใจนั้นเป็นเขาคู่หากาพรรคประชาชนทุกสนามเลือกตั้งเลยครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับแม่ สนามเลือกตั้งแรกคือสนามเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานี จะเลือกตั้งในวันที่24พฤศจิกายนนี้จริงๆต้องเลือกตั้งปีหน้าด้วยครับเลือกตั้งพร้อมสจ.แต่ละสจ.ไปไกลด้วย จริงๆจะต้องเลือกตั้งพร้อมว่าที่ผู้สมัครอบจ.จะเลือกตั้งประมาณต้นปีหน้าครับประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 แต่ปรากฏว่า ใกล้สิหมดวาระวันที่19ธันวาคมนี่แหละครับที่เลือกตั้งปีหน้านายกคนก่อนเพิ่นลาออกก่อนครับแม่ ลาออกมีผลวันที่1ตุลาคม ซึ่งเหลืออีกเพียง2เดือน19มื้อก็หมดวาระแล้ว คำว่า2เดือน19มื้อเฮ็ดให้เฮาเสียอหย่างไงครับ เสียงบประมาณและที่สำคัญเสียเวลาไปเลือกตั้ง2เทื่อครับแม่แทนที่จะเข้าคู่หาต้นปีหน้าได้2บัตรกานายกเบอร์1กาสจเบอร์1พร้อมกันแม่นบ่ครับ แต่เฮาต้องเลือกตั้งภายในวันที่24พฤศจิกายนใส่งบประมาณเท่าไหร่รู้บ่ครับ81ล้านบาทครับเทื่อหนึ่ง ค่าผู้นำหน่วยค่าเบี้ยเลี้ยงเจ้าหน้าที่ในการเลือกตั้ง40ล้านบาท ค่าวัสดุอุปกรณ์ค่าอบรมผู้นำหน่วยอีก41ล้านบาทครับ พี่น้องครับเงิน80ล้านบาทนี่เป็นเงินภาษีของเราทั้งนั้น พี่น้องที่รักครับเงิน80ล้านบาทเป็นเงินภาษีของเราทั้งนั้นเอาเงิน80ล้านบาทนี้ มาเฮ็ดถนนหนทางที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อมาเฮ็ดเรื่องสุขภาพ มาเฮ็ดเรื่องการศึกษามาเฮ็ดเรื่องขนส่งสาธารณะมาเฮ็ดเรื่องน้ำประปาใสสะอาดดื่มได้บ่ดีกว่าบ่พี่น้อง นี่คือสิ่งที่เฮาได้รับ สิ่งที่เฮาได้รับจากนักการเมืองจากฝ่ายการเมือง เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ วันที่24พฤศจิกายน เฮาเปลี่ยนขั้วครับเปลี่ยนขั้วการเมืองตัดทออำนาจทางการเมืองครับ ได้บ่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ มือนี่มากนะครับผมเห็นไม่เห็นหน้าเห็นตา และที่สำคัญมาขอเชิญชวนหัวคะแนนธรรมชาติให้ด้วยนะครับไปบอกต่ออีกคนละ100คนละ30คนละ80คนละ150มันถึงจะเป็นพลังครับ มามือนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาบ่ว่าเห็นแต่ในรูปโอ้ยมักอยู่พรรคประชาชนพรรคสีส้มนี่แต่บ่เคยเห็นผู้สมัครนายกจักเถื่อมาแล้วนะครับโตจริงอาจสิรอหน่อยก็ได้รูปจักหน่อยอยู่ครับ มาแล้วเพราะฉะนั้น24พฤศจิกายนนะครับเลือกผม เป็นนายกอบจอุดรธานีต้องผ่านสนามอบจให้ได้ก่อนได้แม่ ถ้าเขาว่าร่วมพลังผ่านสนามนายกอบจก็ได้สนามสจกับสิยาก สนามสสกับสิยากเพราะฉะนั้น24พฤศจิกายนเข้าคู่หากาเบอร์หนึ่งให้เต็มกระดานเลยป่ะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เหตุการเมืองแบบตรงไปตรงมาคือพรรคประชาชน เหตุการเมืองกลับไปกลับมาบ่เป็นพรรคประชาชนแน่นอน พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคคือพรรคประชาชนครับ เปลี่ยนอุดรให้ก้าวไกล อบจรับใช้ประชาชนคณิศร ขุริรังเบอร์1พรรคประชาชน24พฤศจิกายนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนอุดร